ฝันว่าไฟไหม้บ้าน การที่ฝันว่าไฟไหม้บ้านนั้น สามารถทำนายความหมายได้ว่าชีวิตในช่วงเวลานี้ของเจ้าของความฝันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ให้เตรียมพร้อมรับมือไว้ให้ดี การที่จะทำอะไรในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังไว้บ้าง อย่าทุ่มเทด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป ด้านการงานในช่วงนี้อาจเกิดความสับสนขึ้น หากตัดสินใจอะไรไม่ได้ ให้ขอคำปรึกษาของผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ จะสามารถทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากมีอุปสรรคหรือข้อขัดข้องใดๆเกี่ยวกับเรื่องงานในระยะนี้ จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเป็นเพศตรงข้าม ที่ทำให้งานสำเร็จไปได้อย่างราบรื่น สำหรับความหมายในเรื่องความรักนั้น คนที่มีคู่แล้ว ในระยะนี้อาจมีความตึงเครียดในความสัมพันธ์กับคนรัก ควรหาเวลาไปพักผ่อน หรือพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกันให้ดีขึ้น อาจมีเหตุให้ต้องทะเลาะกับคนรักอย่างรุนแรง ดังนั้นควรใจเย็นให้มาก ถ้าฝันว่าไฟไหม้บ้านหลังเก่า ถ้าได้ฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านหลังเก่าที่เคยอาศัยอยู่ มีความหมายของความฝันว่า ช่วงระยะนี้กำลังจะมีญาติมิตร หรือเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกลจะเดินทางมาหา ด้านการทำธุรกิจหรือการค้าขายช่วงนี้จะดี มีโอกาสได้รับผลตอบแทนมาก โดยจะมีโอกาสติดต่อสร้างความสัมพันธ์กับต่างชาติ ที่จะทำให้การงานและธุรกิจไปได้ด้วยดี มีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสาย แต่เรื่องการทำสัญญากู้ยืมเงินกับธนาคาร ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาที่ไม่สมบูรณ์ จะทำให้เกิดปัญหาและความล่าช้าได้ ส่วนความหมายในเรื่องของความรัก คนที่ยังโสดกำลังจะมีโอกาสได้พบคนที่ถูกใจ แต่จะยังไม่ใช่เนื้อคู่ แล้วก็มีโอกาสปัญหาเรื่องชู้สาว อย่าเปิดโอกาสให้ใครที่ไม่คิดจะจริงจังด้วย เพราะมีโอกาสพลาดพลั้งได้มาก ถ้าฝันว่าไฟไหม้บ้านคนอื่น การฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านคนอื่นนั้น สามารถทำนายความหมายความฝันได้ว่า เจ้าของความฝันกำลังจะมีโอกาสได้เจอกับเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยน่าพอใจ จะมีความกังวลอยู่ในใจ จนทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก หน้าที่การงานไม่ราบรื่น จะมีปัญหาจากการเจรจา จนทำให้เกิดความขัดแย้ง อาจจะมีคนมาขอร่วมลงทุนธุรกิจด้วย แต่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นัก ด้านการเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา จะเก็บเงินไว้ไม่อยู่ สำหรับความหมายเรื่องความรักนั้น คนที่ยังโสดอยู่อาจได้พบรักกับคนที่มีอายุห่างกัน ส่วนคนที่มีคู่แล้วกำลังแอบคบซ้อน ให้ระวังจะถูกจับได้ ถ้าฝันว่าไฟไหม้บ้านแต่ดับไฟทัน ถ้าฝันเห็นว่าไฟไหม้บ้านแต่สามารถดับไฟนั้นได้ทัน จะมีความหมายของความฝันว่า ให้เจ้าของความฝันระวังจะเกิดเหตุร้าย หรืออุบัติเหตุภายในบ้าน ในช่วงระยะนี้จะทำอะไรต้องระมัดระวังให้มาก เพราะมีโอกาสถูกใส่ร้าย หรือถูกนินทาว่าร้ายอยู่เป็นประจำ ให้ระวังการต้องรับผิดชอบในเรื่องตนเองที่ไม่ได้ทำ ด้านการเงินในช่วงนี้จะต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน เพราะอาจเกิดความผิดพลาด และผลที่ได้รับอาจไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้มากนัก หนี้สินอาจเรียกเก็บไม่ได้ หรืออาจกลายเป็นหนี้สูญได้ ส่วนความหมายเรื่องของความรักนั้น คนที่มีคู่แล้วให้ระวังการที่มีความลับต่อกัน และอย่าเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆ เพราะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยเกิดขึ้นได้ เลขนำโชค เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด เลขรอง สอง หนึ่ง สี่ แปด หก แปด เจ็ด